สวัสดีค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .สอง ในวันนี้นะคะ ก็จะมาต่อเนื่องกับสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะคะ ต่อเนื่องจากวันศุกร์จะพูดถึงการบอกระยะนะคะ ระยะคือว่าทำไปเท่าไรยังไงนั่นเองนะคะ อ่ะในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นักเรียนเปิดเลย นะคะ ก็พิจารณาจากรูปแล้วก็ข้อมูลที่เขากำหนดมาให้และตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ อ่ะในรูปที่เขากำหนดมาให้เนี่ยก็จะเป็นปุ้ยเริ่มพิมพ์งานเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอ่ะนะคะ ในช่วงอันแรก รูปแรกเลยนะคะ ปุ้ยพิมพ์งานเสร็จเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ปุ้ยทำความสะอาดบ้านตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที แล้วก็ปุ้ยทำความสะอาดบ้านเสร็จเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนั่นเอง อ่ะทีนี้คำถามข้อแรกนะคะ ปุ้ยใช้ระยะเวลาพิมพ์งานนานเท่าใดอ่ะย้อนกลับไปนิดนึง ใช้ระยะเวลาในการพิมพ์งานนานเท่าใดนะคะ ซึ่งเริ่มจาก สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเนี่ย ไปสิ้นสุดก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะคะ การจะคิดว่าระยะเวลาพิมพ์งานเนี่ยนานเท่าไร คิดยังไง อ่ะเราจะเอาระยะเวลาสิ้นสุดเป็นตัวตั้ง ลบระยะเวลาเริ่มต้นนะคะอ่ะมาลองดูวิธีการคิดกัน อ่ะวิธีการคิดอ่ะ ระยะเวลาสิ้นสุดก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ระยะเวลาเริ่มต้นก็คือ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนั่นเอง คิดยังไงคะ ก็เอาลบกันค่ะ คือเราแบ่งเป็นชั่วโมงกับเป็นนาทีนะคะ ทีนี้เราจะลบในส่วนของนาทีก่อน อ่ะสามสิบจะลบห้าสิบห้าไม่สามารถลบได้นะคะ ต้องไปขอยืมค่ะ ขอยืม ขอยืม ขอยืมจาก สิบเอ็ด ชั่วโมง ยืม สิบเอ็ด ชั่วโมงมันหนึ่ง สิบเอ็ด ชั่วโมงในที่นี้ก็จะเหลือเป็น สิบ แล้วยืมมาหนึ่งเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปใส่บวกเป็นหนึ่งแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ ยืมมาหนึ่งในที่นี้ ยืมชั่วโมงมาค่ะ ยืมชั่วโมงมาหนึ่งชั่วโมง นั่นหมายความว่าเราจะเอามาแปลงเป็นนาทีนะคะ ซึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีหกสิบนาที เอามาแปลงเป็นหกสิบนาทีคือเอาหกสิบนาทีที่เรายืมมาเนี่ยมาบวกรวมกับสามสิบนาทีที่เรามีอยู่ อ่ะเราก็จะได้เป็นเก้าสิบนาทีค่ะ ทีนี้ลบได้แล้วค่ะ คือลบจากเอาเก้าสิบเนี่ยลบห้าสิบห้า อ่ะเก้าสิบลบห้าสิบห้านะคะศูนย์ลบห้าไม่ได้ขอยืมค่ะอ่ะแล้วก็ลบกันเหลือ สามสิบห้านาที ไปลบในส่วนชั่วโมงต่อค่ะ ในส่วนชั่วโมงเนี่ย สิบลบสิบก็เหลือเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็น แค่นาทีเท่านั้นเองค่ะ คือสามสิบห้านาทีนั่นเองค่ะ อ่ะ ปุ้ยใช้ระยะเวลาพิมพ์งานนานเท่าไหร่สามสิบนาทีนั่นเองค่ะเขียนลงไป อ่ะข้อสองต่อกันที่ข้อสองนะคะ ปุ้ยใช้ระยะเวลาทำความสะอาดบ้านทั้งหมดกี่ชั่วโมง อ่ะจากรูปภาพนะคะ ลบของเก่าทิ้งไปก่อนนะคะทำความสะอาดบ้านตอน สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีใช้เวลาไปเท่าไหร่คิดยังไงคิดเหมือนกันกับข้อเมื่อกี้เลย เอาเวลาสิ้นสุดมาเป็นตัวตั้ง อ่ะ นี้คือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นตัวตั้งลบด้วย สิบห้านาฬิกาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะอ่ะลบไม่ได้เหมือนเดิมค่ะนาทียี่สิบห้านาทีนี้ไม่สามารถลบสี่สิบนาทีได้ ไปขอยืมเหมือนเดิมค่ะอ่ะค่ายี่สิบห้าไปขอยืมในส่วนชั่วโมงมา ยืมมาหนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงก็จะเหลือเป็นสิบหกชั่วโมง มาบวกเอาหกสิบมาบวกก็คือนาทีนะคะยืมมาหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีมาบวกกับยี่สิบห้าที่มีอยู่ ก็จะกลายเป็นแปดสิบห้านั่นเองทีนี้ลบได้แล้วค่ะแปดสิบห้าลบสี่สิบก็จะเหลือ สี่สิบห้าอ่ะในส่วนของชั่วโมงค่ะสิบหกชั่วโมงลบสิบห้าชั่วโมงเหลือ หนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นข้อสองก็ตอบว่า ใช้ระยะเวลาทำความสะอาดบ้านเนี่ยทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีนั่นเองค่ะ เขียนเลย นี่ข้อสองค่ะ อ่ะข้อสองเสร็จแล้วนะคะไปต่อกันที่ข้อสาม พูดถึงระยะเวลาที่ปุ้ยพิมพ์งานเสร็จ จนเริ่มทำความสะอาดบ้านเนี่ยเป็นเวลาห่างกันเท่าไหร่ อ่ะจะไปดูรูปภาพแป๊บหนึ่ง นะคะ เขาพูดถึงระยะเวลาที่พิมพ์งานเสร็จคือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จนไปทำความสะอาดบ้านเนี่ย สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีความห่างของระยะเวลาที่หายไปเนี่ยเท่าไหร่นะคะคิดเหมือนกันค่ะเอาระยะเวลาที่เป็นตัวมากเนี่ยมาเป็นตัวตั้งก็คือ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ลบด้วย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ อ่าลบนาทีก่อนนาทีลบได้ค่ะสี่สิบลบสามสิบได้ไม่ต้องขอยืมใครเลยอ่ะลบกันเลย อ่ะชั่วโมงก็ลบกันนะคะ ก็เหลือสี่เพราะฉะนั้นระยะเวลาห่างกันของข้อนี้ก็คือสี่ชั่วโมงกับอีก สิบนาทีนั่นเองค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วมาข้อสุดท้ายค่ะปุ้ยทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วอีกนานเท่าใดจึงจะรับประทานอาหารเย็นตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ปุ้ยทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วคือตอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านะคะ อีกนานเท่าไหร่นะคะถึงจะ มาทานข้าวตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีอ่ะเอามาตั้งเหมือนกันค่ะเอาระยะเวลาสุดท้ายมาตั้งก็คือ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีมาตั้ง ลบด้วยระยะเวลาที่ทำที่ทำความสะอาดบ้านเสร็จคือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านะคะ อันนี้เหมือนทุกข้อเลย ทุกข้อข้อหนึ่งข้อสองคิดเหมือนกันเลย เนื่องจากนาทีเนี่ย สิบห้า นาทีไม่สามารถลบ ยี่สิบห้า นาทีได้ ก็ต้องไปขอยืมเนาะ ขอยืมในส่วนของชั่วโมงมาค่ะ สิบแปด ชั่วโมงเดินโดนยืมไปเหลือ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เอาชั่วโมงที่ยืมมาแปลงเป็นนาทีคือ ห้าสิบ มาบวกรวมกับ สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ลบกันค่ะ เจ็ดสิบห้า ลบ ยี่สิบห้า เหลือ ห้าสิบ ส่วนของส่วนของชั่วโมง สิบเจ็ด ลบ สิบเจ็ด เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นระยะเวลานะคะ นานเป็น ห้าสิบ นาทีนั่นเอง อ่า ห้าสิบ นาทีเขียนต่อไปเลย อ่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเราจะมาขึ้นในเรื่องใหม่ เรื่องใหม่นี้เป็นอะไรที่แบบง่ายมากเลยลูกนะคะ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ อ่ะ เปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนั่นเองนะคะ เปรียบเทียบคือแบบเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าแบบนี้ อ่ะ ดูจากตัวอย่างนะคะ ป้าเนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำอาหารนาน ห้าสิบ นาที แม่ใช้ระยะเวลารีดผ้า สี่สิบห้า นาที คำถามอยากจะทราบว่าใครใช้เวลาทำกิจกรรมใดมากกว่ากัน อันนี้เห็นชัดเจนเลยเนาะ เพราะว่าตัวเลขขึ้นมาเลยค่ะว่าเป็น ห้าสิบ นาทีกับ สี่สิบห้า นาที แล้วใครล่ะคะ ใช้เวลาทำมาก อ่ะ เนื่องจาก เนื่องจาก ห้าสิบ มันมากกว่า สี่สิบห้า ดังนั้นป้าจึงใช้เวลาทำอาหารมากกว่าแม่ที่รีดผ้านั่นเอง อันนี้เปรียบเทียบในส่วนของนาทีเนาะ อ่ะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เตะฟุตบอล หนึ่งชั่วโมง ทำกันบ้าน สองชั่วโมง คำถามอยากทราบว่าใช้เวลาทำกิจกรรมใดมากกว่า อ่ะ เนื่องจาก สองชั่วโมงเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งนะคะ เนื่องจาก สอง มากกว่าหนึ่ง ดังนั้นใช้เวลาทำกันบ้านมากกว่าเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ง่ายจริงๆ ง่ายมากๆเลย ไปทำแบบฝึกหัดของเราในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กันค่ะ อันนี้ก็ให้ทำแค่หน้านี้เนาะง่ายๆนะคะ ให้ระบายสีดาว หน้าระยะเวลาที่ตรงกับข้อมูลที่กำหนด อ่ะ ข้อหนึ่ง มาดูข้อหนึ่งกัน ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งกำหนดมาว่ามากกว่า สิบสาม นาที และอะไรล่ะคะที่มากกว่า สิบสาม นาที สิบสอง ใช่ไหม หรือว่า สิบหก สิบหก ชัวร์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า สิบหก มากกว่า สิบสอง อ่ะ สิบสาม อ่ะ ระบายสีไปค่ะ อันนี้ขออนุญาตระบายเละๆนะนิดนึงนะลุงนะ อ่ะ โอเค ข้อสอง กำหนดมาก็คือ น้อยกว่า ห้าสิบเจ็ด นาที น้อยกว่า ห้าสิบเจ็ด นาทีคืออะไรล่ะ ห้าสิบเอ็ด หรือว่า ห้าสิบเก้า อ่ะ ชัวร์อยู่แล้ว ห้าสิบเอ็ด นั่นเองก็ระบายดาวดวงนี้ค่ะ ไม่ต้องว่ากันนะคะว่าระบายไม่สวยประมาณนี้ อ่ะโอเค ที่เหลือทำเองเลยเพราะว่าง่ายมากๆมาดูอันนี้เอาละเป็นการเก็บคะแนนของเรานะคะ ข้อละหนึ่งคะแนน ตอบให้ครบทุกคำถามตอบให้ครบทุกสิ่งที่เขาต้องการอยากรู้นะคะในหน้าเดียวกันหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหน้าเดียวกันหน้านี้เลย อ่านเรื่องต่อไปนี้แล้วตอบคำถามค่ะอ่าเรื่องก็คือหลังจากเลิกเรียนเนี่ยชินนั่งนั่งรถกลับบ้านสามสิบห้านาทีอ่านั่งรถกลับบ้านสามสิบห้านาทีเดี๋ยวครูทรายเอาปากกาขึ้นมาแป๊บหนึ่งกลับบ้านเนี่ยสามสิบห้านาทีนะคะ เมื่อถึงบ้านชินทำการบ้านยี่สิบห้านาที จากนั้นอาบน้ำสิบห้านาที แล้วจึงรับประทานอาหารเย็นยี่สิบนาที แล้วก็ไปล้างจานห้านาที หลังจากนั้นอ่านหนังสือสามสิบนาที แล้วก็ดูโทรทัศน์ยี่สิบนาที อีกสองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีจึงจะเข้านอนโอ้ภารกิจเยอะมากเลยนะคะสำหรับชินนี้ อ่ะครูทรายจะไม่ขึ้นอะไรใดๆทั้งสิ้นให้นักเรียนตอบเองนะคะ คำถามแรกข้อที่หนึ่ง เหมือนเล่นเกมเศรษฐีเลยข้อที่หนึ่ง ชินใช้ระยะเวลานั่งรถกลับบ้านมากกว่า หรือน้อยกว่าระยะเวลาทำการบ้าน อ่ะชินนะคะใช้ระยะเวลานั่งรถกลับบ้านเนี่ยสามสิบห้านาที มากกว่าหรือน้อยกว่าระยะเวลาที่ชินทำการบ้านยี่สิบห้านาที อ่ะ นักเรียนตอบได้เลยนะคะว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าตอบแค่นี้สั้นๆได้ใจความ อ่ะสำหรับข้อหนึ่งผ่านไปนะคะ ข้อสอง ชินใช้ระยะเวลาทำการบ้านมากกว่ากิจกรรมใดบ้าง อ่ะซึ่งชินทำการบ้านเนี่ยยี่สิบห้านาที นะคะแล้วก็จะมีการอาบน้ำสิบห้านาทีรับประทานอาหารเย็นยี่สิบนาทีล้างจานห้านาทีอ่านหนังสือสามสิบนาที ดูโทรทัศน์ยี่สิบนาที อ่ะ ชิน ใช้ระยะเวลาทำการบ้านมากกว่ากิจกรรมใดบ้าง อันนี้ใบ้ให้ว่ามีทั้งหมดสี่กิจกรรมนะคะที่เวลาชินทำ การบ้านมากกว่า อ่ะตอบมานะคะให้ครบสี่ข้อ สี่ข้อว่าทำอะไรบ้างคะที่ น้อยกว่า น้อยกว่ายี่สิบห้านะคะอะไรบ้างสาม แล้วก็สี่โอเคนะคะสำหรับข้อ สามข้อสองจะมีสี่กิจกรรมนะคะตอบให้ครบนะคะถ้าตอบไม่ครบคะแนนหายไปเลยนะคะคะแนนหายไปเลยหนึ่งคะแนนเนาะ ข้อสุดท้ายนะ ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อถึงบ้านแล้ว เมื่อถึงบ้านแล้วอ่ะไม่นั่งไม่นับระยะเวลาการกลับบ้านนะคะเมื่อถึงบ้านแล้ว ชินใช้ระยะเวลาทำกิจกรรมใด มากกว่าดูโทรทัศน์ อ่ะ กิจกรรมใดที่เขาทำ ซึ่งมากกว่าดูโทรทัศน์ นะคะซึ่งการดูโทรทัศน์ของเขาเนี่ย ยี่สิบนาที และมีกิจกรรมใดบ้างคะที่มากกว่ายี่สิบนาที ข้อนี้ใบให้ว่ามีสองกิจกรรมนะคะตอบไหมครบสองถ้าไม่ครบก็หายไปหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคสำหรับงานวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ ส่งกันมานะคะงานเก็บคะแนนเนี่ย หน้านี้นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ